สวัสดีอีกเทียหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง ผมไอวิทย์นะครับ
พี่หญิงยา
มื้อเช้านี่ก็มาสวัสดีเทียหนึงเลยล่ะนะครับ ผม
อันนี้ก็เทื่อที่สอง
บ้านนี่ก็เทียที่สองก็เฮ็ดขนมแล้วก็เลยมานั่งอีกรอบนึงนะครับ
บ่มีแนวเฮ็ด
จะมีเน็ตจักเสียดหยังก็เลยคุยกับพี่หญิงว่าพี่หญิงเข้าไปนั่งคุยครับ พี่น้องเขาปะ มวนๆสนุกสนาน ก็ ดีกว่าสิพี่น้อง
มักแป้งไว้นะ
ดีเขามักแป้งไว้ดีกว่าสินอนเว้นนะครับพี่น้อง
เบ้ยเบาดูดีนะ
มันบรรยากาศนะพี่น้องมันฝนเนาะฝนลงเม็ดศรีสะเกษเนี่ยฝนตกนะครับพี่น้อง จังหวัดใดเนี่ยฝนตกกะบอกมานํเลยนะครับพี่น้องเพราะว่า
สองมือล่ะ
สองมื้อแหละกรมอุตุเพิ่นว่าฝนตกก็ตกอีหลีครับพี่น้องอยู่ตลาดกะคือพี่น้องเห็นล่ะผมถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะ
เต็มเต็มเลย
บางเที่ยก็เข้าตรงศาลาเขาเจ้านะครับศาลาประจำหมู่บ้านเขาเจ้านะครับบางเที่ยก็มีห่มแดงก็คือถ่ายเห็นล่ะหน้าแดงยิ่งครึ่งอยู่ล่ะครับพี่น้องเที่ยก็จับห่มอยู่สิครับพี่หญิงคือรถเมล์นะ
เมหรือลิง
เออ <laughs> นะครับพี่น้อง มื้อนี้เป็น วันพุธ นะครับพี่น้องเฮ้ยวันพฤหัสเห็นบ่
แม่น
โอ้ยลงมือลงเว้น
ลงยังกับวันพุธ
โอ้มื้อนี้วันพฤหัสครับพี่น้อง
วันพฤหัส
ครับผม
มันหยุดหลายมือหลาย
มันหยุดหลายมื้อหลายนะพี่น้องมันก็
จนลง ลืมลง
ของลืมมื้อแต่ว่าเมื่อวานนี่ขายอยู่วันพุธเนาะเมื่อวานไปขายอยู่ตลาดต่างอำเภออยู่ครับเมื่อวานนี่
วันพุธวันพุธ เด็กน้อยก็ไปโรงเรียนหมด
ครับพี่น้องก็ไปโรงเรียนเหมือนกันสั่งเสียมันนั่งแตกสดๆกันคือเป่าลูกของนั่นล่ะนะครับ
เหลือสองเท่าบัด
เหลือสองเถ่าอยู่นี่แหละครับนั่งคุยกันเฮ็ดกับต้มขนมบรรยากาศเป็นยังไงแดดสิออกบ่จังซี่นะครับพี่น้องแนมเบิ่งบรรยากาศแดดอยู่ หันมื้อใดมันแดดก็เฮ็ดขนมหลายนะพี่น้องก็เอาเฮาก็นำอุปกรณ์พวกน้ำเชื่อมพวกต้ม ผมขายน้ำปั่นเนาะพี่หญิงขาย
ต้มน้ำต้มน้ำหลาย
ก็เฮาก็สิหลายมื้อนี้ก็ บางทีมันก็แดดออกบางทีก็ฝนตกนะครับพี่น้อง
บางเทื่อตอนเช้านี่แดดอยู่โอ้ยฝนอยู่แต่ใกล้ๆสิไปขาย
สำหรับจะไปขายช่วงบ่ายๆ
บัดบ่ มีฝน
ช่วงบ่ายๆเสียบ่มีฝน
แม่น
คือช่วงหนึงนะครับพี่น้อง
เฮาก็เสียดายทีล่ะ
เข้าช่วงเช้าฝนตกบึมบึมบึมอยู่คุยกับพี่หญิงมื้อนี้เขาบ่ต้องออกตลาดละเพราะว่ามันฝนตกจังไดมันก็บ่เซาดอกเพิ่นว่านะครับก็พากันนั่งอยู่ครับฝนตกฮอดเที่ยงก็นั่งเบิ่งหมู่อยู่นั่งไปนั่งมาเฮ้ยพี่น้อง ฮอดบ่ายสองฝนเซาไหมครับพี่น้องพี่น้องโอ้ยผมละเสียดาย
มันเป็นเฉพาะที่เฮาบ่ไปขายมั้ง
แม่นครับผม
ถ้าเฮาไปก็ตกคือเก่า
เฮ้ยนะ มันเป็นเวรเป็นกรรมหรือมันเป็นจังไดคือยังไปตกแต่ตลาดนะครับพี่น้องหม่องไฮ่นาเขาเจ้าก็บ่ไปตกเด้
ไปตกหม้องตลาดเลยเลย
ไปตกแต่ตลาดอีเด้พี่น้อง
ดำปื้ออยู่หม้องตลาดนั่นล่ะ
เอียงดัก
ฮะ ฟ้า
ว่าเอาบ่ นะครับพี่น้อง
ดำอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ย
ผม
บ่ แม่นบ่
เออนั่นล่ะ
บ่ทันได้งอกนะครับพี่น้องเด้อ ยังเป็นไอวิทอยู่นะครับผม
ไฮไลท์ ไฮไลท์ไฮไลท์
ยังโอเคอยู่ท่านงอกครับอายุบ่ทันหลายนะครับผม
อะไร
<laughs> บ่บอกครับพี่น้อง ให้เดาเอาครับผม
เออเดาเอา
ห่างเที่ยก็ถ้ามื้อใดฝนตกนะครับผม มันก็เดาบ่ถืกนะครับ ห่างเที่ยมันก็เซานะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดไว้ทุกมื้อ ห่างเที่ยก็บ่เซา เฮาก็เลยต้องเฮ็ดซุมื้อนะครับพี่น้อง เพื่อว่า
ดันไปเลยเนาะ
แม่น ก็ดันไป คืออยู่เมื่อวานนี่ล่ะ พาลูกพาเต้าตากฝนไปนะครับ เมื่อวานเป็นวันหยุดของเด็กน้อยพอดีนะครับ เข้าพรรษาต่อเนื่องนะครับพี่น้อง ผมก็เข้าพรรษาคือกันครับช่วงนี้
แม่
เข้าพรรษาครับช่วงนี้ เข้าพรรษา
บ่ใกล้แล้วต่อ
บ่ครับผม บ่ใกล้แล้ว แล้วนี่เรานะครับผม เข้าพรรษาแล้วพี่น้อง ก็เซาได้ก็เซานะครับผม ถ้าเซาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ ก็บ่ต้องเซา
เขาก็เซาบ่ได้ดอก เพราะว่าเขายังขายอยู่
เพราะว่า เอ้ย คือจังซี่แหละครับ เรื่องของเรื่อง ก็ยังเซาขายอยู่ครับ แม่น ผมก็เว้าเลยเด้กับพี่หญิงว่า หันจะให้เซาก็ให้เขาเซาขายก่อน เพิ่นว่า เขาบ่เซาขาย เพิ่นก็เลยว่า โอเค เขาบ่เซาขายก็กินไป เพิ่นว่า นั่นนะครับพี่น้อง ก็จักสิเฮ็ดจังได๋แม่นบ่ล่ะ เออ เว้านัวหัวม่วนนะพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้ก็ฝนตก แต่ก็เฮ็ดขนมอยู่นะครับผม พี่น้องครับ
ครับ
ฮะ บอก พี่น้องอย่าลืมนะครับ พี่น้องติดตามเพจอ้ายวิทย์นำแน่พี่น้อง ครอบครัวเฮามันยังหน่อยอยู่นะครับ ผู้ใดที่อยู่ ผู้ที่ติดตามอยู่ในช่องของอ้ายวิทย์พี่หญิงผมนะครับ ผมขอไหว้แล้วครับพี่น้อง เข้าไปติดตามช่องอ้ายวิทย์พี่หญิงแฟนเพจให้ผมด้วยครับ นะครับ ผมไหว้อีกเทื่อนึงนะพี่น้องเด้อ เข้าไปติด สองแล้ว ครับผม เอาอีกเทื่อนึงก็ได้ครับ สามครับผม ว่าหยังล่ะครับ พี่น้องเฮาทีมงานเฮามันหน่อยนะครับผม อยากให้เข้าไปอีกเนี่ยนะครับผม ให้ได้หลักหมื่นคือเพิ่นนะครับ คือช่องนี้เนี่ยนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันจะได้มีความอบอุ่นนะครับพี่น้อง นำเวลาเฮาโพสต์หยังลงไป พี่น้องเฮาก็ให้ความคิดเห็นในมุมบางว่า ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขนะครับพี่น้อง มันม่วนนะ ได้ตอบคอมเมนต์ ได้เห็นพี่น้องมาคุยมาจา ผมแล้วมีความสุขนะครับผม ตามที่ผมเคยเห็นนี่แหละนะครับผม แล้วก็เพจผมจะให้ความรู้เรื่องการเฮ็ดคลิปนะครับพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับผม การเฮ็ดคลิป การสร้างรายได้นะครับผม ช่องนี้ผมสิบ่ค่อยบอกหรอก แต่ว่าผมให้แนะนำไปเบิ่งทางอื่น ไปเบิ่งในเพจอ้ายวิทย์ได้นะครับผม ช่องอ้ายวิทย์พี่หญิง
ช่องนี้ก็สิเน้น
ช่องจะเน้นกับสนุกสนานความบันเทิงนะครับ อย่าลืมนะครับผม ฝากติดตามอีกเทื่อนึงครับผม ช่อง
อ้ายวิทย์พี่หญิงแฟนเพจ
ครับผมพี่น้อง คือพี่หญิงเพิ่นเว้านั่นล่ะครับ อย่าลืมนะครับ และพี่น้องครับ สำหรับดราม่านะครับผมที่ว่า
เมื่อวานเนาะ
เมื่อวานนี้นะครับผม ที่ว่าเฟซบุ๊กสิล่ม หรือว่าไอ้มาร์คเล่าที่
จ่ายเงิน
บ่จ่ายเงินอิหยังสักอย่าง สำหรับคนที่เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง พี่น้องอย่าไปเชื่อนะครับ บ่มีปัญหาครับผม จบแล้วครับ เช้านี้อัปเดตจบแล้ว
อัปเดตแล้ว
ครับผม บ่มีปัญหานะครับผม ถ้าพี่น้องอยากฮู้นะครับ ก็ไปเบิ่งอยู่ช่อง
อ้ายวิทย์พี่หญิงแฟนเพจ
อ้ายวิทย์พี่หญิงแฟนเพจนะครับผม ผมอธิบายให้ฟังแล้วนะครับผม ว่าเพิ่นตามปกติแล้วครับผม ก็ต้องมีแน่ละเออร์เลอร์นะครับ เพราะว่าคนมันเฮ็ดหลาย คนเฮ็ดคลิปลงหลายนะครับพี่น้องเนาะ บอกสู่หมู่สู่ฟังนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องเฮาทุกคนทราบกันเข้าใจกัน
เข้าใจเนาะบ่แม่นว่ากำลัง บางคนกำลังสิเฮ็ดเนาะ
แม่น ตกใจ
ตกใจ
แม่น ห้อย แม่นบ่ล่ะนะครับ ขอตัว แต่ผมเฮ็ดมาหลายปีแล้วพี่น้อง เชื่อเลยครับ
จริงๆ ได้
ได้จริงๆ ครับ แล้วก็คำอธิบายให้ไปเบิ่งนะครับ อยู่ในช่อง
อ้ายวิทย์พี่หญิงแฟนเพจ
ถูกต้องครับผมนะครับผม บอกไปว่ามาก็วนไปที่เพจตัวเองนะครับ อย่าลืม สวัสดีครับ ฝากเพจผมนำนี้นะครับผม เอา คือสวัสดี ลืมหลงครับพี่น้อง หลง
เข้าแล้วนะ
ถ้าเราหลงลืมนะครับพี่น้อง อ่ะ มาเว้าโน้หัวม่วนกันแล้วพี่น้อง บาดนี้พี่น้องครับ ถ้ามีปัญหานะครับผม ถ้าคลิปนี้นะครับผม ที่พี่น้องอยากแสดงความคิดเห็น หรือว่าอยากให้ผมเฮ็ดคลิปอีหยังลงในเพจ ชื่อเพจว่า
อ้ายวิทย์พี่หญิงแฟนเพจ
<laughs> นะครับผม ผมสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับผม วิธีการเฮ็ดคลิปนี่แหละ เฮ็ดจั่งใดนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ ให้บอกผมมา
เมื่อวานกับคนอันนั้นหลายอยู่เนาะ อันนั้นมานะ
เออ เมื่อวานเนี่ยก็คนก็แนะนำมาหลายอยู่ให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้นะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับผม จั่งใดก็อย่าลืมนะครับผม ผมสิเฮ็ดลงไปในเพจผมนั่นแหละ แต่พี่น้องก็อย่าฟ้าวลืมติดตามกันแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมติดตามช่องอ้ายวิทย์พี่หญิงนำเด้อ อ้ายวิทย์พี่หญิงแฟนเพจพร้อมนะครับพี่น้องเนาะ
ชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกัน ครับ มื้อนี้ผมก็เฮ็ดขนมไว้แล้วนะครับ บรรยากาศก็ฝนก็ตกอยู่ แต่ได้ก็ต้องไปนะครับพี่น้องเนาะ สู้ๆ ครับ ทุกคนที่ทำงานนะครับ
แล้วก็หมู่พวกเฮาที่เป็นแม่ค้า
ครับผม เป็นพ่อค้าแม่ขายคือกันนะพี่น้องเนาะ สู้ๆ ผมก็สู้ อ้ายวิทย์ก็สู้ พี่น้องก็ต้องสู้
สู้นำกัน
หรือไม่กับพี่น้องเฮาทุกคนที่เฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับผม ตากแดดตากฝนนะครับผม เกษตรกร ชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับ พี่น้องทุกคนสู้ๆ ครับผม โอเคนะครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ วิทย์ไปแล้ว